หมุนได้เลย เดี๋ยวเวลาจงลมสองเลย
แน่นอนครับสองเลย ไอ้ ไป จะอยู่หรือจะไป โดนแน่เอาถอยเอาสู้อยู่เอาไปอยู่
สู้มาเท่ากันเดี๋ยวนะ
สู้เฮ้ยสู้เฮ้ยสู้เฮ้ยเอาเฮ้ยโดนละโดนละยกละ
เอาเดินเลย
ยกล่องยกล่องเอา ย่อยไอ้
เอา
เฮ้ยแน่นอน แน่นอน
ไปเลยเอาแข็งละ
แน่นอน แน่นอนแน่นอนเร็วแน่นอนแน่นอน
เอาเงี้ยหมดแล้วตัว
เอา ใส่เอาลุมเลยครับเอา ใครจะแน่ใครจะไปเอา แน่นอน
จะได้เลย
ตายละฮาวาละมึงไปยอก เอาอ้าว
โอ้
ตกก่อนเลยล่ะใครจะว่าละไอ้เย้ เอาไป ยกสองยกสอง โดมเอาไปเอาใส่ ไป
ฮะ
เอา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอา
ตอนนี้ตกใจกันเลย
เฮ้ย ไปแล้ววะเดี๋ยวเอาไอ้คู่นี้ แน่นอนกว่า เอา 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 เอาเอาเอา
เสียมทารานะ
ไปอยู่ไปอยู่เอา เอา เอา แน่นอน แน่นอน มันละยอกก้าใส่เลย เอาไปแล้วก้าครับว่า ไปแล้วก้าเอาตัวนี้ก็เอาตกก่อนแล้ว เอาเลย
นี่
เอาแน่นอนแน่นอนเข้าคอเอาเอาอ้าว
โอ้ยไอ้ยังควบกูละ
ตายแล้วนะควบ เอามาใกล้ๆเอามันมีแห้งกันวะ สู้มีแห้งกันกะมีแห้งกันกะ
นี่แหละตกไปครับ
เอา สงครามกวางชน เอา
เอาเป็ดแป้วเลย น้องแข็งนะโอ้โหแข็งหัวแข็งเนอะ
หมบแข่งเลย เอา ดูตรงนี้เอามีแห้ง แห้งเดียว เอาไปละเรียบร้อยละ
เออ
แพ้ครับนี่แพ้ละ เรียบร้อยละ
เนี่ยโดนหัวแข็งไปละ
ไปละเรียบร้อย
ลงเอาลง
อันนี้ตัวชนะเรานี่แน่นอน
เอาลงเอาลงนี่หัวอุด
อันนี้แพ้ ไม่ไหว อันนี้ได้เรื่องอยู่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 
อันนี้มันตึมสนากันหมด
มา ดูนี่อันนี้ครับ10 นาทีผ่านไปละ แหมเฮ้ย มา10 นาทีผ่านไปละนี่ ใส่ต่อ อย่างเหนียวอย่างเหนียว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  จนกันมาเป็น10 นาทีละ แน่นอน คัดกวางคัดไป ไปเอา เอา
นี่มันถึงการโดนแข่งจากหลายรอบเลยเนาะ
เหนียว
มันไม่ผิดกว่า
โอ้พี่เลย มา
เหนียวเลย
อ้าว ไอ้
เอา
อ้าวมึงจะมาอย่างเรียนรอตุ๊ดมันกะ กันไว้ก่อน กันใส่เลย อ้าวดูเดี๋ยวหาคู่ให้ใจเย็น อ้าว มานี่ก่อน เนี่ยใส่ ถอยหลังมาก่อน
เจ้าไหมเอาหาน้ำมาใส่
อะไร
นั่นเปลี่ยนกู
มาเปลี่ยนคู่
โอ้การตั้งเดียว
มา ใส่ เอาคู่นี้เดินพันต่อ คู่ไหม อ๋อ รอกะงอกเลย รับกะ รับกะ
ตัวน้อยแล้ว
เอา
เอาโอ้เมีย
เรียบร้อยละ
ไปเดี๋ยว
มาไปเหนียวโอ้
ขนาดเด้อขนาดเด้อ
เหนียวลั่น คว่ำเลยไหม คัดกวางเอาไปเรื่อยๆ พี่ชายจะถอยหลังเลยดึงถอยเลยดูอยู่เอาเรียบร้อยเฮียจรัด ใส่ต่อใส่เลย ไปเสีย
ก้อนไม่ซับ ก้อนเขา
ใครจะไปอ่ะ ลั่นนะ เอา
อันนี้ก็อดนะ
ใส่กันไปเอาใส่กันไปแพ้ไปเลย5 นาทีผ่านไปมันก็ไม่แพ้10 นาทีผ่านไปก็ไม่แพ้เอา
อะไร
ยอกกำปอยอกอ่ะ อี เอ้ยเอาโดดอ่าว <laughs> มันมีแห้งกันวะ
ก้อนมันแน่น
มา ใส่กันต่อ เดี๋ยวรู้เอารู้เรื่องเอารู้เรื่องยกแล้ว รู้เรื่อง เอาควบแล้ว เอาดันดันดัน เอา ถอยถอยถอยเอา เอา เหนียวแน่นเหนียวแน่น เหนียวแน่น เอาไปแล้วกันเหนียวแล้วป่ะ
อืม อืม
เอาโดน
อืม
เอาถอดละถอดเฮ้ยถอดเฮ้ยถอดเฮ้ยถอดบัดทุกงั้นถอดถอด
อืม ตกแข็งเลย
ถอดเก่งอยู่เฮ้ยดันอยู่เฮ้ย อ้าวอ่านตึกว่าละไอ้ยามไปเหนียว
ไป
ไอ้อ้าวไปไปลุยลุยลุย ไอ้ยาไอ้ยาอ้าวอ่านเฮ้ยเฮ้ย
เออหน้าตาไม่ดีแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหน้าตาไม่ดีแล้วเว้ย <laughs> กูว่าอะไรวะไปอยู่เฮ้ยไปอยู่เฮ้ยเอาไปอยู่ไปอยู่เอา ลอกอ่ะ ยอกอ้าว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 ไอ้ยาไอ้ยาไอ้ยา โดนแหมก้าวนี่ไปแน่นอนอ่ะแน่นอนอ่ะ
เดินแข่งไงกี่มาทอนลูกๆเออ
แหมก้าวไปแน่นอนก็นี่นะไปแน่นอน ดูดิไปแน่นอน นั่นเอายอมดังพลิกล็อกพลิกล็อก แน่นอนแน่นอนเอาเลย เอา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 รอบนี้รอบนี้ เอา อืม อืม อืมอืมเอาเสียงดัง เสียงดังฟังชัด เอาเอาไอ้ห่าเนี่ยถอดแท็กอะ เอา ตัวไหนแพ้มีตัวไหนชนะ เอา
อืม
เอาเอาดันย่ำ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 สองขยักกันโดน
อืมเฮ้ย มีสองกระทึกเลย
เดี๋ยวเอา
ถ้าของจนเดี๋ยวหัวมันเป็นห้อยมันเออตึง
เอา
เออไม่มันจะมี
เอา เอา สงครามกวางชน ไม่แพ้ไม่ชนะรุ่นนี้10 นาทีก็ไม่ชนะเอา ถ้าเป็นคนนี่ก็เรียบร้อยละกาอีนี่ ขอโทษ เป็น10 นาทีจนกัน
หลายตัว
ยกครับยก ดูที่เหลือเอา ตัว นั่งกันไปนี่แต่ละตัว วับ หน่อยหน่อย น้ำอ้อยน้ำตาลเข้าไปแต่ละตัว อันนี้ หนาหน่อยหนาหน่อย ไป ชมก้อนต่อ ยกสุดท้ายจะไปหรือจะรอด เอา
หาน้อยนี่ยังดีกว่าเนาะ
เฮ้ย
ก็หาเราจนมาน้อยอีก
เอา หัวมันห้อนอ่ะปอเอาไปกินอ้อยปะปอก่อน มาการมาชนะอะไรนี่
เฮ้ย เดี๋ยวนะกำลังสองข้าวอยู่เลย
เอา สุดท้ายแล้ว แน่นอนเลย เดี๋ยวคัดกวางกันต่อไป
ในลมล้อลองสนามอ่ะ
เดี๋ยว คู่ต่อไปเดี๋ยวค่อยว่ากัน คู่นี้เดี๋ยวรอสนามกัน อีกามาเฮงบัดตื้อ หากันแรงกันนะ เอา ไป เอาล่างง้างล่ะ <laughs> ล่างง้างล่ะเฮ้อ เอาละ ใส่กันเลยสุเขาใส่ เอา แห่งนี้ แห่งนี้ เบรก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 
เออเหมือนละ
อ้าวเรียบร้อยแพ้
ลงกับลง
ลงกันลงจบข่าวครับ